เรื่องสั้น เสียงครวญจากยุ้งข้าวเก่า ลมกลางคืนพัดผ่านทุ่งนาแห้ง ยุ้งข้าวไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่ง ไม่มีใครกล้าเฉียด เพราะทุกคืนจะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ กับเสียงเด็กหัวเราะดังออกมา บัว หลานยายผ่องเพิ่งกลับจากกรุงเทพ ไม่เชื่อเรื่องผี คืนนั้นยายป่วย เธอจึงอาสาไปเอาข้าวจากยุ้ง ทั้งที่ยายเตือนเสียงเข้ม อย่าเข้าไปตอนค่ำ มันไม่เหลือแต่ข้าวแล้ว บัวหัวเราะ ถือไฟตะเกียงเดินฝ่าลมไป ประตูยุ้งแง้มอยู่ กลิ่นคาวโชยออกมา พร้อมเสียงผู้หญิงกล่อมเด็กเบาๆ หลับเถอะลูก แม่มีข้าวให้กินแล้ว เธอผลักประตูเข้าไป แสงตะเกียงส่องเห็นเงาคนกอดลูกอยู่ตรงมุม ผมยาวรุงรัง เสื้อผ้าเปื้อนเลือด ป้า มาทำอะไรคะ ไม่มีคำตอบ มีเพียงใบหน้าขาวโพลน ดวงตาไม่มีเปลือกตา ปากแสยะยิ้มช้าๆ เด็กในอ้อมแขนเริ่มกระดิกหัว บัวส่องใกล้ขึ้น หัวนั้นไม่มีหน้า มีแต่โพรงดำที่หนอนคลานออกมา เธอกรีดร้อง ตะเกียงหล่น เปลวไฟลุกพรึบทั่วยุ้ง เธอวิ่งหนีแต่ประตูปิดเองดังปัง เสียงเด็กแว่ว แม่ หิว เสียงผู้หญิงตอบ กินสิลูก คืนนี้มีข้าวคนอีกแล้ว แขนซีดขาวโอบขาเธอแน่น บัวดิ้นสุดแรง เห็นชื่อของตัวเองถูกเขียนด้วยเลือดเต็มผนัง บัว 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 รุ่งเช้า ยายผ่องพบประตูยุ้งเปิดอ้า ข้างในไม่มีบัว มีเพียงข้าวเปลือกกองใหม่ที่ไม่รู้มาจากไหน ยายยกมือไหว้แล้วพูดเสียงแผ่ว เอาไปกินแทนลูกข้าก็แล้วกัน คืนนั้นเสียงกล่อมเด็กดังขึ้นอีกครั้ง หลับเถอะลูก แม่มีข้าวให้กินอีกแล้ว
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ